ชมรมผู้สูงอายุมักม่วน
มักม่วน
ตำบลภูหอ
ตำบลภูหอ
บ่ได้เงินตามมันได้แต่ความม่วนเนาะ จักปีแล้วพ่อเจ้าจักปีแล้ว
72
72 เจ้าเฮ็ดทำหน้าที่หยังนะ
บ่ได้หยังเฮ็ด
ตีซิงติ ตีกลอง ตีซาบ
ตีซาบ
ตีซาบครับผม
จ้าจริงจ้าจริงจ้า
72
ครับ
น้องบัวน้อย
ผม 70 ปี
ชายนะครับ
หน้าที่ตีกลอง
ตีกลองครับผม โอ้โห
อันนี้
ผู้บ่าวนักดนตรี ผู้บ่าวหนุ่ม
59
59 55 ตีกลองที่เจ้านะผม
กลองชุด
ตีกลองชุดครับผม
หัวหน้าโต้งอยู่ข้างล่างนะครับ ผมจะอยู่ข้างบน เพราะว่าจะแนมเห็นเมียครับ
เล่นรำวงอยู่ครับ ตะกี้วงวังสวัสดิ์ วัง
เพราะว่าถ้าอยู่บนดอกบัวจะแนมเห็นเมียครับ
วันนี้เลยมาอยู่นำเพชรภูหอเนาะ
อาศัยว่าใช้พิณตัวนี้ เพิ่มเติม
ครับผม
น้องบัวน้อย ว่าไง
เบสครับ มือเบส พาแต่ฮัดมาแต่ได้ ฮัดเล่นเบสมาแต่ได้นะ
เนี่ยผมว่า
เล่นเบสตามธรรมชาติครับ
โอ้ เล่นตามธรรมชาติ ฝึกเอา โอ้ เก่งแต่ว่าฝึกเอา
ฝึกด้วย
มีอาจารย์ฝึกเอง โอ้ สุดยอดครับผม พอนี่มือยังเนี้ยนะ
มือเบส
เห็นนะ
โอ้ อันนี้พิณก็เป็น
กลองยาวก็เป็น พิณก็เป็น
พิณก็เป็น
เป็นทุกอย่าง ช่วยกันได้ เป็นทุกอย่างสารพัด ปาดโธ่ สุดยอดแต่ว่าเฮ้ย อันนี้ตีซิงติหือ
ตีซิงแล้วก็เป็นนักร้อง
อันนี้นักร้อง
เป็นนักร้องพร้อม เป็นหมอลำพร้อม
ตีกลองชุดก็เป็น
วันนี้ 50 คู่ครับ
สุดยอดครับผม
คู่ แจกคน
อีพ่อนี่แสดงเป็นพ่อพญา แม่นี่เป็นแสดงเป็นแม่พญา